สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้า มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ 21 ตุลาคมปี 2568 ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวขึ้นแรงตามทองคำตลาดโลก เงินบาทแข็งค่าที่บริเวณ 32.62 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ส่งผลให้ทองในประเทศขาดแรงหนุนบางส่วน ทองคำสปอตปรับตัวขึ้นท่ามกลางความหวังที่เพิ่มมากขึ้นว่า ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะเดินหน้าปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงต่อเนื่องในช่วงที่เหลือของปีนี้ ล่าสุด CB Group บ่งชี้นักลงทุนให้น้ำหนัก 99% ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมสัปดาห์หน้า และจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกครั้งในการประชุมประจำเดือนธันวาคม ท่ามกลางภาวะซัทดาวน์สหรัฐที่ยืดเยื้อ และความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและจีน ระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐและประธานาธิบดีสีจิ้นผิง นอกรอบการประชุมสุดยอดเอเปกซึ่งจะจัดขึ้นที่เกาหลีใต้ระหว่างวันที่ 31 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายนนี้ ล่าสุดนะคะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐขู่จะเก็บภาษีนำเข้าจากจีนสูงถึง 155% หากไม่มีดีลภายในวันที่ 1 พฤศจิกายน ซึ่งขัดแย้งกับคำกล่าวในวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ระบุว่าการเก็บภาษีนำเข้าจีน 100% จะไม่สามารถดำเนินการได้ในระยะยาว โดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอทองคำสปอตเคลื่อนไหวที่บริเวณ 4,347.357 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวที่บริเวณ 98.593 จุด ด้านกองทุน SPDR ซื้อทองคำเพิ่ม 11.45 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 1,058.66 ตัน สำหรับวันนี้ไม่มีข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตาม เนื่องจากสหรัฐอยู่ในภาวะซัทดาวน์ที่ยืดเยื้อ แนะนำติดตามถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเฟดเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไป แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 4,343 ดอลลาร์ 4,333 ดอลลาร์ 4,324 ดอลลาร์ 4,305 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 4,287 ดอลลาร์ 4,274 ดอลลาร์ และ 4,259 ดอลลาร์ตามลำดับ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 4,355 ดอลลาร์ 4,367 ดอลลาร์ 4,380 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 4,399 ดอลลาร์ 4,420 ดอลลาร์ 4,441 ดอลลาร์ และ 4,459 ดอลลาร์ตามลำดับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน สำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ บ่ายที่ 21 ตุลาคม ปี 2568 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 13 นาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำ7ครั้ง ราคาครั้งที่ 7 ปรับลดลงมา 50 บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ 900 บาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ